อ่ะ
เอ้าไม่โดนเหรอ
หนึ่งคือ LGR เขามาแจ้งเขาคนเขาเมื่อกี้ทุกคนก็ได้ยินว่าอ่ะเขาอยากให้แบบเออแปลกๆเช็คดูให้หน่อยเขาไม่ได้อยากจะแจ้งใบสองพี่เรเบลที่เกิดเหตุการณ์กับไนท์จริงๆอ่ะ
โอ้คุย ทำไมวะ ไอ้เหี้ย ไหนวะเขาจะคุยอะไรวะ <coughs> เฮ้ยตามให้หน่อยครับน้องคุยกับใครหวานครับ มาไหนจะคุยอะไรจะคุยด้วยครับมาละ ไหนครับจะคุยอะไรครับ
เดี๋ยวเราถามให้แป๊บนึงค่ะเพราะว่า
ได้ครับเดี๋ยวคุยด้วยนะ
อีก เดือนนี้เหรอเดี๋ยวอีกสักพักประมาณวันสองวันมาถามใครใหม่ดี
กูน่าจะโดนด่าพ่อนะกูว่า มาผมมาคุยแล้วครับ
ไม่มีอะไรคุยนะ
ไม่คือไม่ต้องบอกรักผมก็ได้พี่ผมพูดตรงๆฮะคนที่ไหนอะไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเลยไปดีกว่า
คนที่ไหนอะ
กูไม่อยู่แล้วหนึ่งอ่ะ
เบสวันเหงา
จริงใคร
เบสวันบอกโอเค เฮ้ย กูลืมใส่เบอร์ดีกว่าไอ้สัตว์เชี่ยก่อนไอ้ไนท์มา เอาก่อนเลย
ไร
<laughs>
ครับ
บินเกินได้แหละ
ดูดิโคตรแรงอ่ะ โอ้ยโคตรแรงอ่ะดูดิ เฮ้ยน้องกูมาแล้ว ฮัลโหลไนท์
พี่ห้ามขายแมว
ฮะ
ผมเห็น
เห็นที่ไหนอ่ะ
ทวิต
ไนท์มาไนท์มา DC ไนท์
โอเคได้ครับ
โอ้เขาว่า
ไปด้วย ไปโลด
ไนท์ถองเท้าหน่อยน้อง
พี่ห้ามขายแมว
ไนท์ถองเท้าหน่อย ไม่หายอ่ะไนท์ ไม่หายละหายละ ไปไปไปเขาจะเราคุยกันไหนอ่ะ
ได้ครับคุยได้พี่เธอ
นี่ไงนี่ไง ไปคุยกับพี่ไข่อะ
หรอ
อืม
ไอเชียโตอะไรอ่ะมันใส่คำถาม
ใส่ฟันด้วยอยากใส่ฟันอ่ะ
อยากใส่ฟัน
มา
กระเด็น
แล้วเอาไปข้างนอกมา
อืม
ไม่คือน้องมันจะไปผมจะบอกให้นะน้องมันจะไปกินเหล้าครับ
โอ้
ทีเนี้ยพอมีคนเรียกน้องมันกลับมาน้องมันแบบ ทิ้งเหล้าเลยอ่ะแล้วน้องก็แบบรีบขับรถกลับมาเลย
ไม่ใช่ไหนไปกินขนม
แล้วเรียกมายังเรียกมายัง เรียกคนข้างๆมายังแบบเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ใครใครอะ
เด็กยังไม่เด็กหญิงไม่เด็กเสิร์ฟไหม
เรากินเหล้าไม่ชวนกูอ่ะมึงว่าไงวะกินเหล้าไม่ชวนกู
มึงเลยตั้งวงต้มท่อมใหม่เบลใช่ไหม
ไม่ใช่กูแล้ว
อ้าวโอ้โหไม้เดียวเย้ย
ขนาดเฉยสตรีมสไนตั้งหลายรอบยังไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ยมันทำกันไม่เป็นไง
ทักษะปิดตัวชุบ
อย่า มันมีทวิตมันตีอยู่
ดูเยอะ
นี่ไงไหนไม่ตายหรอกพี่ไม่ตายหรอกไหน
อีมึงเอาหัวกระโดดรับเลยเหรอ
หันไปพอดีอ่ะ
เนี่ยเป็นมันหันรอเมื่อกี้
ไปไหน
จังหวะดีจ้ะ
ฮะ
พี่พูดเมื่อวานอ่ะ
ว่าไงเหรอ
อย่างที่พี่พูดเมื่อวาน
อ่าฮะ
ผมฟังได้ปะเนี่ยพี่อันเนี้ย ผมฟังได้ไหมเนี่ยพี่ พี่ฟุ๊ก
ที่พี่พูดไปเมื่อวาน
พี่ฟุ๊กฟังได้ไหม
ฟังดิฟังได้ไม่เป็นไร
ได้โอเค
ใช่ไหมไหน
ใช่ครับ
อย่างที่พี่พูดเมื่อวานอ่ะที่เราคุยกันอ่ะ
อ๋อใช่ครับ
อืมนั่นแหละ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพิจารณากันใหม่ไม่อะไรหรอกเพราะว่าเจ้าตัวของเลเบลก็มาแย้งให้เลย เดี๋ยวก็รอก่อน
เราแจ้งว่า เยอะอยู่นะ
พี่ไปไหน นี่เราไข่เดียว
หาตัวยาก
ไปไกลมายังไปไกลไหมเนี่ย
ตัวยากมาก
โอ้ไปได้ไกลอยู่ครับนิดหนึ่ง
อ๋อ
จะถามไง
รบกวนเรากลับมาอีก
ไม่เป็นไรครับ
อยากได้หลักฐานเพิ่มเติมไหม ก็หาตัวยากเลยมีพี่ลิงคนเดียวก็ลง
ว่าไงเขาว่าไง
โอ้ยังไม่รู้เลยครับอาตี
ใช่ เออเห็นอยู่ที่
แล้วมึงจะไปดื่มเพื่อลืมเธอเลยนะฮะ
ไม่ใช่ครับเลยไปกินไอ้นี้จินดา ไปจินดา
มาละมาละนายมาละน้องนายกับน้องเบลก็อยู่มาคุยจบ
อะไรเหรอ
นี่ไงน้องนายมาแล้ว
อุ้ย airdrop มา
ไข่ยังบอกอะไรหรออยู่เลยยังไม่รู้เลยเลยหัวสมองว่างเปล่ายัง blank อยู่เลย
ผมมาพูดในอันเนี้ยฝั่งผมไปหมดแล้วอันเนี้ย
ใช่ฝั่งเลเวลพูดหมดแล้วก็คือเขาเป็นคนต้นเรื่องเองแล้วเขาก็ทางฝั่งไดมอนด์ก็คืออยู่ใน LGR เขาก็เป็นคนมาแจ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยากสงสัยเล็กๆน้อยๆให้แอดมินไป
เขาต้องมาทั้งแก๊งแล้วใคร
แล้วก็ทาง LGR เขาก็ไม่ได้อันนี้ ทาง LGR ก็ไม่ได้ ก็บอกเลยว่าไนท์ไม่ได้เจอแค่สตรีมเมอร์คนเดียวก็ยังมีเจออีก หลายเคสใช่ไหมคะที่เป็นคนอื่น
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมพี่เบล
ใช่ไหนก็มีเจอคนอื่นที่ไม่ได้ stream ด้วย
งั้นก็
เวลาถามน้องก็ได้น้องก็น่าจะเจอเยอะกว่านี้ถูกไหม
แป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บเดียวขอเข้านะ
เอ้ยงั้นแป๊บเดียวไป airdrop ก่อน
ชนเลยนะ
เมื่อกี้ได้อยู่ธนาคารบนบ้านแล้ว
ไม่ได้อยู่ผมฟังอยู่ที่นู่นน่ะ อยู่ที่ทีซีอ่ะ เขาอะไรใหญ่ๆโตๆเต็มเลย มันมาเหรอ มันมาเยอะป่ะพี่มาดี
เต็มบบอ่ะ
มันเยอะอยู่อ่ะมันแบ่งไปสองธนาคารอ่ะ มันแบ่งเอาธนาคารเราด้วยมั้ง
ได้พี่เดี๋ยวผมเล่นปืนฮะ
ไปใส่
คนละขาดกี่คนอ่ะ1 2 3 4 5
2
7 8
ยังไงบังมาดิบังอยู่
4 6 7ไหน8
พิมพ์ไปแล้วนี่ไง
7คนเอา8โอเค
8แล้ว
พิมพ์ดาร์กแชทตอนครบแล้ว
ใส่ไหนก่อนว่ามา
เอซไหมพี่
มาดิ
มีอาการแบ่งไหมมีอาการ
ไม่ปล่อยพวกผมนอนโคตรนาน
ใครมีอาการ
ใช่ปล่อยเราหน้าธนาคารเรา
พี่มาดีพี่มาดี
ได้จัดให้
ไม่มียากันโชค
เฮ้ยพี่โชค
อ๋อจะโชว์ปืนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสกเอ้ยไอ้ตัวเสกไอ้เหี้ย
นิดนึงครับพี่ชาย
เหม็นเอ้ย ตัวเหม็น
เหม็นพ่อไหม
อ่ะผมไม่ด่าพี่อ่ะด่าพ่อผมไหมอ่ะ
แล้วกูด่ามึงไง
อ้าวแล้วพี่ด่าใครเมื่อกี้เนี่ย ด่าใคร
กูบอกกูคนเดียว
แหมผู้แจ้งใบอ่ะดิอยู่ๆมาด่า
พี่ตัวอัพพี่โดดพี่น่ะเข้าไปวะไม้เดียวอ่ะ เหมือนเขาจะชน BBC มั้งพี่
อ๋อจะชน BBC
แล้วก็ใส่แม่งเลย
เอ้าไม่ใช่ละแปลกๆละ
มันจะชนเรา
มันหัวกันมันรู้จักกันมึงดูดิ
มันไม่ต่อยกันหรอก
เฮียวันนั้นมันพี่รู้ป่ะวันนั้นมันก็บอกไลเกอร์เฮียให้ไลเกอร์เอาเราแล้วมันก็ warp กลับจากไอ้ดอกไปเฮียโคตรเฮียเลย
น่ะมันไปเตรียมกันว่าเอาคนอื่นก่อนนะแล้วเราค่อยตีกันทีหลัง
เออ
โอ้โห
ดู
เอามาอ๋อมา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 กูเห็นมันอยากชนสมใจมาไอสัตว์
ตัวเนี่ยกูตัวชนเลยนะกูตัวชนบ้านะ
ไปจุกวัดดิ
วัดเลย
เอาพวกมาเชไปนะพวกมาเชกึ่ม
เมื่อวานเราล้มเยอะไว้พี่เรากินกันช้าไป
ไม่มียากันนะ
ไม่ใส่เราเลย
มึงเคยกินยากันเนี่ยนะ
มีขวดเดียวอ่ะ
มันโดนมุมเรา
มียากันไหม มีใครมี2 ขวดไหมพี่แบ่งให้ปืนสักขวดได้ไหม
อะไรครับ
เลขอะไรนะ
เลข179
จนมาเห็นกับตา ก็ร้องเพลงให้ฟังมันเด็กเพลงครับ
เดี๋ยวดูพอเรา
ไม่รับสายทำไมเนี่ยเธออยู่แต่ใครเด้เธอจะทำยังไงอ่ะก็เพราะที่แค่ฟิงฟิง เพลงก่อนนอนคืนนี้
อะไร
เพลงก่อนนอนคืนนี้ของยังโอม
ยังเหี้ย
ฮะ มาเดี๋ยวกูใส่มันจริง
ยังเหี้ย
โอ้ยโชค แหมมึงใส่ผ้าปิดตากันเบาหวานมึงยังไม่ด่ามึงเลย
ดกน้ำดกน้
การมองเห็นพ่อ
ฮะ
ดกเลยดกเลยดกเลยเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวไม่นาน
ไม่ค้างไม่ค้าง
เล่นโลด
ขึ้นหน้าไปดิเล่นทางเดียวกัน ไม่ต้องตามซ้ายดิ คุยอะไรอ่ะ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  กูจะตายเฮียเลือดหมด ตายหนึ่งมันตายหนึ่งมันตายมันตายหนึ่งมันตายหนึ่ง ฮะ ไม่ทีม
หน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยดิเฮ้ยแบ็ค กูต่อยไปอย่างเยอะไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ คุยกูต่อยไปอย่างเยอะ
เลยชุบเลย
นี่ดิโดนพฤษภาดิ นี่ดิ
พาชูเพื่อนด้วย
หัวแดงนี้ พี่โคตรง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ไอสัตว์รอตอรี่พรุ่งนี้ มันไม่ได้ก็ดีแล้วนะผมว่าดูดิมันได้ที่ไหนอะ เราแค่ตัดไอ้ดอกมันครับ มันไม่ได้ก็ดีแล้วเนี่ย มันไม่ได้นะได้ตรงไหนวะ ถ้ามันได้อะว่าไปอย่างไอ้เหี้ยมันไม่ได้นะเว้ย นิ่มดี มึงกูอยากให้มึงนั่งเล่นมากเลยนะมึงมานั่งเล่นไหมล่ะไอสัตว์เอาไหม มึงมานั่งเล่นไหม แหมเหี้ยปากดีเหลือเกินนิ่มดี มึงมานั่งเล่นไหมล่ะไอเวน มานั่งเล่นนี่มา แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้โดนต่อยไม่ได้โดนของแดงอะนะเฮียโดนมีดไอสัตว์แล้วผมไม่เห็นเว้ยผมไม่ได้มองเว้ยเมื่อกี้นะ ไม่ได้มองไอสัตว์
จับนะเราแบ่งของ
แล้วหมอ
ว่าไปถูกไหมมันมีเยอะ
ภาพพจน์ของแต่ละคนด้วยอย่างเช่นเนี่ยอะน้องไนท์โดนกล่าวหาอยู่ตอนเนี้ยถ้าน้องไนท์เอาถามมาแย้งคือน้องไนท์สบายเลยนะลอยแพเลย
อะ อะไรอ่ะ อ๋อกูทับกลับสองรอบไอ้เหี้ย โอ้ คุงคังลังคุงคังลุงคังคุงคังลังคัง
สละ คอมเล็กน้อยเพื่อจะอ่านอะเข้าใจไหม อย่างน้อย
การ save อะ
ใช่ สิ่งเหล่านี้พี่ก็นั่นแหละรอคุยกับพี่เอ็กอยู่
ว่าไม่เค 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 ปั๊บปั๊บปั๊บ ว่าไม่เค
ขอไปคุยเรื่องของน้องไนท์ก่อนนะเดี๋ยวมา
ได้ครับได้ขอบคุณครับ
ยังไงนี่
รอตัดสินพี่ตี
อ๋อรอตัดสิน
พิจารณารอบอีกรอบหนึ่งอยู่
พิจารณาจากหลักฐานเพิ่มเติม
เฮ้ยปลุกด้วยนะคนดูผมฝากปลุกด้วยนะครับผม
ว่าไง
ในเพิ่งหายไปไม่ถึง20 นาทีเลยนะในเข้ามาพี่เธอเข้ามาขายของแล้ว
ขอโทษเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
หมูลุง แม่ก่อนอะไรที่ลุงให้ไหนมาพี่เธอคนขายของแล้วอาตีในฟ้องเนี่ย
เฮ้ยนี่เฮี้ยนี่เฮี้ยจริงนะ มึงมีตังค์ขนาดนี้เหรอ
เอาดีเธอ ขนาดนั้นเลย
ไม่ผมว่าแกล้งน้องมาเล่นพี่ตีผมไม่ได้ขายจริง ขายที่ไหนอะพี่ ผมก็ปั่นเล่นเหมือนกันนะพี่
โอ้ถ้ามึงมีจังหวะได้มึงขายหมดแหละ
ไม่ตังในบัญชีผมก็มีเป็นล้านพี่ ผมจะขายทำไมของน้องมัน
เห็นโพสตั้งแต่น้องยังไม่เข้ามาเลยนะ
ไหน
โอ้โห
เห็นโพสนานแล้วนะ
สักพักเดี๋ยวโพสมอไซค์
แป๊บเดียวก็โพสขายเบนซ์อ่ะ
ไหนเบอร์เลยนะ
ในเบอร์424
ขายแมวหมายถึงอันนี้เหรอ
ใช่
น่ะเดี๋ยว
ขายแมวเกาะไหล่ สน DM มีเป็นรูปเลย
นี่ไหนล่าสุดเลยไหนดูทวิตล่าสุดสิ
เที่ยงคืน53โอเค
ฮะ แม่ชื่อหมอจิ๊บอะไรอ่ะ ยิ้มเห็นฟันหน่อยครับ
ใครวะน่ะ
ตัวไหนวะ
หลังไง ไม่คนที่เป็นลูกหมอจิ๊บคือไอ้หลังไงตำรวจหลังอะตลอหลัง
โอ้ไอเนี่ยเหรอ
ก็หมอจิ๊บไอเป็นไอ้นี่ไง ไอ้หลังเป็นลูกนี่เห็นเรียกอยู่เห็นเรียกว่าม้าอยู่ ที่มีคนเดียว
พี่หลังเป็นลูกใช่ใช่ใช่พี่หลังเป็นลูก แต่พี่งงไหมทำไมลูกเสียงแก่กว่าแม่ ถามพี่หลังอยู่แต่พี่หลังเขาให้คำตอบอะไรไม่ได้
ไอ้ติ๊ด
ครับ
แล้วสรุป up skill ยังเนี่ย
อัพแล้วพี่
อัพเป็นเวลห้าแล้วเหรอ
ไม่แล้วโทรศัพท์เป็นไรค้างวะเนี่ย
พี่คำมี skill อะไรบ้างอ่ะ
มาละ คำตัดสินออกแล้วนะ
ได้เหรอโอ้ยใช่เหรอ
ตัดสินแล้วเหรอ
โอ้โอเค
เฮีย ฟัง
อันนี้ขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่าความตัดสินของแอดมินถือเป็น ที่สิ้นสุดจริงๆเราจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะคุยเรื่องนี้กันอีก
เออ
เพราะว่าทุกคนก็ได้แย้งทาง
จริงๆเป็นครั้ง
JK แล้วก็ LGR ก็มาแย้งกันหมดแล้วหรือพูดข้อมูลกันหมดแล้ว ถ้าหลังจากนี้ถ้าผลออกมาโดนใบแดง ก็มีระยะเวลา5 เดือนให้มาแย้งหรือว่าหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อแก้ในส่วนนั้นเพราะว่าเราตัดสินตามหลักฐานที่มีณตอนนี้ ว่าทำไมถึงโดนใบแดง
คำตอบนั้นก็คือ
ใบแดงเหมือนเดิมค่ะ
ไอ้เหี้ย
หยอกหยอกหยอก
โอ้
หยอกเล่นไม่โดนไม่โดนไม่มีใครโดนแล้ว ไม่ก็คืออยาก
อ้าวไม่โดนเหรอ
คือบอกเหตุผลก่อนอ่ะ
อ้าวไม่โดนเหรอ
คือ LGR เขามาแจ้งเขาเมื่อกี้ทุกคนก็ได้ยินว่า
โอ้คุย
เขา แบบแปลกๆ
ทำไมวะ
เขาไม่ได้อยากจะแจ้งใบสองพี่เดวิลเกิดเหตุการณ์กับไนท์จริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้ติดใจความเขาบอกว่าถ้าเขาเจอ
คุยเอ้ย
เขาเป็นคนเจอเองนะเหตุการณ์
ทำไมไม่โดนวะ
เขายังไม่ได้แจ้งเลย
กูจะขายแมว
สั่งก็คือทาง เขาก็ protect ไนท์ว่าเขารู้จักกับไนท์แล้วไนท์มีการอุ้มเขาอันนั้นสี่ก็คือเขาก็บอกว่า ไนท์ไม่ได้มีการไปเจอ แค่สตรีมเมอร์อันนี้เขาพูดเองนี่เป็นอันนี้ที่ไข่พูดมามันเป็นข้อมูลใหม่ซึ่งพอตอนแรกในก่อนหน้านี้ที่ไข่ไปถาม LGR ก็อย่างที่บอกว่าไข่ LGR บอกว่าสตรีมเมอร์อะเจอแต่สตรีมเมอร์ส่วนคนอื่นไม่ได้เจออะไรเงี้ยตรงจุด อันนี้เป็นข้อมูลใหม่ที่เขาแบบเจ้าตัวมายืนยันแล้วก็เป็นหัวแก๊งอะทางหัวมายืนยันเลย
โทรศัพท์ค้างพี่
แล้วก็เป็นการบอกว่า ก็คือทาง
ทาง
แล้วก็ทาง เจ้าตัวเขาก็มายืนยันให้แล้วกับไนท์ว่า ไนท์อ่ะไม่ได้ไปไล่เคสหรือว่าไปหาศพเจอแค่คนที่ stream หรือว่า ไปยังมีเคสอื่นๆที่ไม่ได้มีการ GoPro หรืออะไรเงี้ยก็ไม่ก็เจอเหมือนกัน ก็เหมือนการเล่นแก๊งปกติที่อาจจะมีการไปเจอ บังเอิญหรือ timing น่าจะแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณมาก
เพราะว่าของไนท์มันมีแค่โดนกับไม่โดนเท่านั้นอะมันไม่มีใบอื่นแน่นอน